ผมเกิดมาในเงาของไฟและเลือด ตระกูลเอริสถูกกวาดล้างในคืนเดียว ไม่มีคำพิพากษา ไม่มีความเมตตา มีแต่เสียงกรีดร้องของเหล่าผู้คนและมือที่ถูกชโลมไปด้วยเลือดของพวกเขา เช้าวันนั้น ผมถูกพาตัวมายังคฤหาสน์ Alvaren สายตาที่พวกเขามองไม่ใช่สายตาของความรัก แต่เป็นสายตาเย็นชาราวกับก้อนหิน เด็กคนนี้คือเงา ไม่ใช่สายเลือดของเรา ตั้งแต่วินาทีนั้น ผมรู้แล้วว่าผมมีค่าเพียงแค่เงา เติบโตมาท่ามกลางเสียงฝึกซ้อมที่ดังอยู่รอบตัว ได้รับการศึกษา ได้รับการฝึกฝน แต่ไม่เคยรู้จักคำว่าครอบครัว มีเพียงความเงียบเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย เมื่อถึงเวลา เขาสั่งผมสั้นๆว่า เรน เจ้าจงไปเรียนที่ Majestic Academy ผมทำได้แค่ก้มศีรษะตอบรับคำสั่งนั้น เพราะตั้งแต่แรกชีวิตของผมไม่เคยเป็นของตัวเองเลย แล้วผมก็ได้ยินความจริง ความจริงที่ไม่อยากให้ใครรู้ สตรีสายหลักของตระกูล Alvaren ไม่อาจให้กำเนิดทายาทได้ ผมเป็นแค่เกราะที่ถูกสวมใส่ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ทายาท เป็นเงาที่ปกปิดความอ่อนแอของพวกเขา และผมเข้าใจว่าชีวิตนี้ถูกสร้างมาเพื่อใช้ แต่ไม่เคยให้ผมเป็นตัวของตัวเองเลย 18 ปี ยืนอยู่ตรงทางแยกแห่งโชคชะตา พวกเขาเรียกผมว่า Ren Alvaren บุตรบุญธรรมพิเศษ แต่ความจริงผมคือเงาสุดท้ายของตระกูลเอริส เงาที่ถูกลืม นี่คือเรื่องราวของผม